ครับพี่น้องครับมาเบิ่งงัวใส่ใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ท้ายสูงร้อยสี่สิบครับสี่สิบบวกนิดๆครับพี่น้องครับ มีลูกมาแล้วสามตัวครับ เพศเป็นเพศดำครับเงาหางใหญ่ๆครับบือลึงย่านๆครับตัวนี้ครับ ลำตัวยาวครับ สีดีครับ ห้องหาหมูอยู่ครับพี่น้องครับ ผสมพอพริกแดงมากครับ ตัวนี้บ่าวตึงผสมเองกับมือครับพี่น้องครับ ผสมวันที่สิบพฤษภาคมครับ สิบพฤษภาคมครับ ใครสนใจครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับ ราคาครับสี่หมื่นห้าพันครับตัวนี้ครับสี่หมื่นห้าพันครับ ไก่ๆมีรถรับส่งครับไก่ๆส่งฟรีครับ ไก่บวกค่ารถอีกเล็กน้อยครับพี่น้องครับ ว่าหูลูกกระทบครับตัวนี้ครับมีลูกมาแล้วสามตัวครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบครับ บือลึงย่านๆเลยครับตัวนี้ครับหน้าขาติดโบดครับ นมสีเต่าอยู่ครับตัวนี้ครับเบิ่งครับคอขาครับ เล็บครับเล็บหลังครับ อันนี้เล็บหนาครับพี่น้องครับ ถือว่าบ่ขี้ร้ายปานใดครับเล็บครับบ่สันบ่ยาวครับพี่น้องครับ หัวแม่ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ครับผสมเทียมมาครับพริกแดงครับ ผสมวันที่สิบพฤษภาคมครับ ใครสนใจครับ มื้อนี้ได้บรรยากาศครับโอ้ย หญ้ากำลังเขียวเลยครับพี่น้องครับหญ้าหลายเนี่ยครับช่วงนี้ครับ ใครสนใจเอาไปกินหญ้าได้ครับพี่น้องครับ เต็มหญ้าดีครับตัวนี้ครับ เบิ่งเงาหางครับ เพศเป็นเพศดำครับ นมสีเต้าครับทกถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับตัวนี้ครับ ห้องหาหมูครับเพิ่งแยกจากหมูออกมาบังหันครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วครับสามโตครับ แม่เพิ่งสมไปวันที่สิบพฤษภานี่ครับ โค้งสร้างได้ครับตัวนี้ครับเนื้อหนังดีครับ ใครชื่นชอบงัวลักษณะนี้ครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับสี่หมื่นห้าพันครับถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกครับ วันนี้มีแต่งัวใส่ใหญ่ครับพี่น้องครับ จอยแน่จักหน่อยครับ อ๋อนี่เพิ่นมีงัวหลายโตครับหญ้าอาจสิบ่ถึงครับพี่น้อง เพศเป็นเพศดำครับ นมผ่านการมีลูกมาแล้วครับสามโตครับ งัวเพิ่นยังสดอยู่ครับหนังหนาครับ โครงสร้างใหญ่ครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบครับงัวลักษณะนี้ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงจะแก่กลับเมื่อแล้วครับเมื่อวานติดฝนครับ เมื่อนี้ได้บรรยากาศครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องครับน้ำเต็มเลยครับ สี่หมื่นห้าพันครับ เมื่อนี้ลงสองคลิปให้เบิ่งครับพี่น้องครับแยกคลิปลงครับ ใครสนใจครับ ว่าโครงสร้างไงครับหรือจะเอาสองโตกันเลยก็ได้ครับ ค่าส่งเทียเดียวเลยครับพี่น้องครับใครสนใจครับสี่หมื่นห้าพันครับตัวนี้ครับ เพิ่งสมไปวันที่สิบพฤษภาครับเบื้องหน้าตาครับหัวเชื่องครับ เฮ็ดเขาให้ย่างสวยงามครับพี่น้องครับ โครงสร้างได้ครับตัวนี้ครับ ลำโตยาวหนังหนาครับงอใส่ใหญ่ครับ สี่หมื่นห้าพันครับ ไก่ไก่บ่าวตึงมีรถรับส่งครับอ่าสุดท้ายนี้ครับ บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ หามุมก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม